สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวตัวพัดลมนะคะ เป็นพัดลมจิ๋วนะคะ อันนี้คิ้วมากเลยดูสีสิคะ ก็คือเขาจะมีหลายสีสันเนาะอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีสายคล้องนะคะ แล้วก็สายชาร์จค่ะจะเป็นหัว Type C นะคะ สามารถใช้ร่วมกับโทรศัพท์ซัมซุงบางรุ่นได้นะคะ นี่ส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งก่อนเลยว่าลมเขาจะออกทางด้านบนนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นขาตั้งของพัดลมเขาสามารถตั้งได้ นี่เป็นไงล่ะสำหรับลมนะคะก็คือจะมีสามระดับค่ะ ระดับหนึ่งค่ะ อ่อนหน่อย แล้วก็ระดับกลางนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็คือลมพัด แล้วก็ระดับนี้ค่ะ ระดับสามนะคะสำหรับรูเสียบชาร์จนะคะ จะอยู่มุมนี้เลย แล้วก็สายชาร์จนะ สายคล้องนะคะ เขาจะคล้องได้สองด้านค่ะ นี่ค่ะ คล้องเข้าไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ